สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนใกล้เที่ยง ทำอาหารให้ลูกเสร็จเมื่อเช้าลูกไปโรงเรียนแล้วก็นอนค่ะทุกคนค่ะนอน เป็นอะไรที่แบบว่าเหนื่อยมาก แบบบ่รู้อยากนอน เพิ่งจะมากินข้าวเช้านั้นเนี่ย ข้าวเช้าตอนเที่ยงค่ะทุกคน กินก็จะส่งซ่ากินโรตีนั่นแหละค่ะทุกคน จะสิกินหยังดอก ตื่นมาชงชาคนเดียว คนอื่นกินหมดแล้ว แต่ปกติแล้วไอชากับบ่กินชาร่วมกับคนอื่นหรอกจ้ะ ไอชาก็สิเฮ็ดแยกจั่งซี้แหละ พ่อเป็นคนชอบกิน กินอาหารเช้าสาย สายกว่าคนอื่น แล้วเป็นคนที่ไม่ชอบชาเย็นที่ว่ามันเย็นแล้ว แล้วเราเอาไปอุ่นจั่งซี้บ่มักนะ ต้องทำแบบใหม่ๆ เพิ่งจะมากินข้าว มาเด้อ กินข้าวกินโรตีค่ะ ก็ ก็ ก็ถือว่าข้าวปากีละอะ ไฟดับก็เลยตื่น แต่ดับดับแป๊บเดียว นี่คือน้ำผึ้งค่ะ แล้วก็ มาลัย ครีมนม หน้านมเหรอ ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ ว่าบ่ค่อยหิวเท่าไหร่ว่าซั่น <laughs> ไม่ค่อยหิวเพราะปกติถ้ากินชาจะกินชาแก้วใหญ่ มื้อนี้กินแก้วน้อย ทุกคนก็สิว่าอิหยัง เอาโรตีเข้าปากแล้วกิน แล้วก็ซดชา ไม่รู้ชอบกินแบบนี้ค่ะ บ่อยากตื่นเลยนี่ ถ้าไฟบ่ดับนี่บ่ตื่นนี่ อืม เที่ยงพอดีเจาะอีกหนึ่งนาที จนเขาจะกินข้าวเที่ยงแล้วเพิ่งตื่นมากินข้าวเช้า อะไรเนี่ย ไปแล้วค่ะคุณจะกินต่ออยู่บ๊ายบาย